ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สวเตือนนายกอุ๊งอิ๊งอย่าให้พ่อครอบงำแนะทักษิณเลี้ยงหลานอยู่บ้านเลิกจ้อสื่อนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับก็เรื่องของการที่นะครับคุณทักษิณเองนะครับได้รับการพ้นโทษตอนนี้ก็โอ้โหออกมา action อย่างหนักเลยก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงก็อย่างที่บอกว่านายกรัฐมนตรีที่ชื่ออุ๊งอิ๊งเองครม.เองรัฐบาลของนายกจะผ่านไปได้หรือเปล่าตอนนี้มีคนร้องเพียบนะครับก็อย่างที่บอกว่าแต่ละคนนะครับทำการเมืองเนี่ยคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือเปล่าคิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนหรือเปล่าหรือคิดแค่ผลประโยชน์ของตัวเองประชาชนก็คงจะต้องจับตาและวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับสวปฏิมาเตือนอุ๊งอิ๊งอย่าให้พ่อครอบงำไม่ตกอยู่ในใต้ร่มเงาแนะให้ไปบอกพ่ออยู่บ้านเลี้ยงหลานงดจ้อสื่อมีอะไรจะกลับไปถามเองหนึ่งกันยายนสองห้าหกเจ็ดนายปฏิมาจิรแพทย์สมาชิกวุฒิสภากล่าวว่าในฐานะสวพร้อมจะทำหน้าที่ตรวจสอบให้คำแนะนำรัฐบาลอย่างเต็มที่ในสภาในฐานะสภาสูง ที่จะเริ่มการแถลงนโยบายนะครับรัฐบาลต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภาโดยสิ่งที่คาดหวังจากรัฐบาลนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะประชาชนและในฐานะสมาชิกวุฒิสภาสวคือหวังให้นายกรัฐมนตรีนำพาประเทศไทยให้ก้าวผ่านนะครับความท้าทายทางเศรษฐกิจความท้าทายทางสังคมไปอย่างราบรื่นมีประสิทธิภาพซึ่งดีใจที่ตอนนี้มีการนำเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมมาพิจารณาประกอบกับการจะได้เสนอชื่อบุคคลไปเป็นรัฐมนตรีก็หวังจะได้เห็นรัฐบาลบริหารประเทศด้วยความโปร่งใสความเป็นธรรมและใช้ความสามารถในการบริหารจัดการให้เกิดผลออกมาดีที่สุดต่อประชาชน นายปฏิมากล่าวว่าอยากจะเตือนนายกรัฐมนตรีให้รับฟังประชาชนรับฟังความคิดเห็นจากสื่อมวลชนให้มากยิ่งขึ้นและได้เตือนนายกไปถึงเรื่องของการครอบงำตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตราที่ยี่สิบแปดที่บัญญัติว่าห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการอันใดๆทำให้บุคคลอื่นซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจการของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระทั้งนี้ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมซึ่งหลังจากออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านสื่อมวลชนในเมื่อหลายวันก่อนหน้านี้ก็มีกระแสกล่าวตอบรับที่ตรงกันว่าได้ออกมาพูดเตือนเรื่องนี้ด้วยความเป็นห่วงในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่และเป็นประชาชนเพื่อฝากไปถึงนายกรัฐมนตรี ทีนี้เรามาคุยกันในฐานะนะครับของความเป็นพ่อก็ได้ฟังสิ่งที่นายกรัฐมนตรีคุณอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรแสดงวิสัยทัศน์เมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาคิดว่าการที่ลูกลูกจะฟังคำแนะนำจากพ่อเป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งในครอบครัวแต่การทำงานในวันนี้นายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นลูกของคุณพ่อแต่เป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกจับตามองอยู่เยอะดังนั้นในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็จำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่โดยอาจจะปรึกษาคุณพ่อก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องให้สาธารณชนรับทราบ นายปฏิมากล่าวว่าในองค์กรใหญ่ๆนะครับองค์กรระดับโลกเขาก็สร้างนะครับตัวตายตัวแทนหรือจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก ที่ก็คือการผลักดันลูกให้โดดเด่นเรียนรู้การทำงานเรียนรู้จากการบริหารโดยให้คำแนะนำกับรุ่นลูกเป็นระยะในทางลับโดยไม่จำเป็นจะต้องให้สาธารณชนรับทราบที่เป็นเรื่องซึ่งนะครับสามารถดำเนินการได้ตามที่เห็นสมควรได้โดยไม่จำเป็นจะต้องออกสู่สาธารณชนนายกรัฐมนตรีจะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ต้องขออนุญาตว่าคือเรื่องตัวผมก็มีลูกท่านก็ต้องยอมรับว่าประชาชนมองว่าท่านคือนายกรัฐมนตรีก็ต้องแสดงบทบาทของการเป็นผู้นำประเทศลำพังให้ได้โดยไม่มีเงาของคุณพ่อของนายกรัฐมนตรีมาเกี่ยวข้องและถ้าผมเป็นท่านผมจะบอกกับนะครับคุณพ่อของผมว่าคุณพ่ออย่าออกสื่อเยอะคุณพ่ออยู่ที่บ้านเลี้ยงหลานแล้วเดี๋ยวลูกมีอะไรลูกจะโทรไปถามแล้วกลับไปกินข้าวเย็นที่บ้านแล้วลูกจะไปปรึกษาขอคำแนะนำนายกรัฐมนตรีอายุสามสิบแปดปีต้องทำให้ลูกของนายกภูมิใจใครจะพูดอะไรผมคิดว่าเป็นเรื่องของการเมืองไม่อยากแตะแต่ในฐานะมนุษย์นายกรัฐมนตรีต้องสร้างความภาคภูมิใจให้กับลูกให้กับหลานอดีตมันแก้ไม่ได้แล้วแต่ปัจจุบันและอนาคตมันอยู่ในมือนายกต้องทำประเทศนี้ให้ดีที่สุดนะครับฟังผู้ที่เชี่ยวชาญเยอะๆและฝากไปถึงบุคคลที่เป็นเพื่อนคุณพ่อด้วยว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ผู้ใหญ่ในรุ่นของคุณพ่อคุณอาต้องเป็นที่เป็นสภาที่ปรึกษาปล่อยให้คนรุ่นใหม่เขาบริหารจัดการบ้านเมืองผมเชื่อว่านายกรัฐมนตรีทำได้ถ้าตั้งใจจะทำอันนี้ก็เป็นการแสดงความเป็นห่วงนะครับจากนะครับสวท่านหนึ่งครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ